มาจากพี่ๆน้ำพริกกากหมูกระสอบคือวันนั้นลงคลิปไปแล้วคนถามเยอะมากที่เห็นเป็นถุงอย่างเงี้ยคือหนึ่งกิโลนะพี่ๆเดี๋ยวฉีกให้ดูเลยเขาจะเป็น feel เหมือนกากหมูป๊อปคลุกกับเครื่องต้มยำมาคือต้มยำแบบตะโกนอ่ะแล้วกลิ่นหอมมาก
เนี่ยดูดิดูดิ อือหือดูความน่ากินนี้นะแม่น่ากินมาก
เดี๋ยวพี่ๆฟังเสียงนะ
อือหือ
อือหือนี่ขอเทให้ดูเลย
โอ้โหดูมันมาเป็นเม็ดๆเท่าๆกันแบบนี้เนาะ
ใช่แล้วดูแค่ครึ่งห่อนะเต็มจานนี้แล้วอะ <laughs> วันนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากจ้ะกินแค่ข้าวเปล่ากับไข่ต้มก็คือจบแล้วขอโกยไปบนข้าวแบบนี้เลยนะอุ้ยกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ
<laughs> เออโบ๊ะไปแบบนั้นแหละ เออต้องเป็นข้าวสวยร้อนๆนะมันจะอร่อยมากเนาะ
ใช่น้ำพริกกรอบๆหอมๆแบบนี้
เออใครนึกภาพไม่ออกนะอันนี้จะเป็นเหมือนผงมาม่าแต่จะหอมสมุนไพรมากกว่าเนาะ
ใช่หอมใบมะกรูดมาก
เปรี้ยวๆแซ่บๆเผ็ดๆเนาะ
นะคะอือหือคือมันแบบเผ็ดแซ่บกำลังดีแล้วความกรอบนะต้องยอมให้เขาเลย
ใช่เอาโบ๊ะไปบนไข่ต้มเลยก็ได้แม่
อืม
ทีเด็ดนี่
คือเบ็ดเนาะไข่ยางมะตูม
เออกับ
กับน้ำพริกกากหมูต้มยำค่ะ
อือหื
อืม
อ
โคตรจะเข้ากันแบบพ่อจ๋า
มันจะ <laughs>
ที่สุดแล้ว
อื้อหือ เอาโรยไปบนส้มตำแบบนี้เลยจ้ะแม่อือหือ
โอ้โห
เป็นไง
เพิ่มความแซ่บค่ะ
อันนี้เป็นส้มตำไทยไข่เค็มนะ
ใช
แล้วโบ๊ะกำพริกกากหมูไปดูดูความน่ากินเห็นปะอือหือ
่ เป็นไงจ๊ะ
อือหือ
ความกรอบความลั่นเส้นขนมจีนต้องเข้าแล้วพ่อตอนแรกว่าจะกินเล่นๆชิมๆตอนนี้คือ
ไม่
<laughs> จริงจังแล้วค่ะเครื่องติด
<laughs> อันนี้เขาจะมีแบบรสโบราณด้วยนะทุกคนแต่เราเอามาเป็นรสต้มยำเนาะแบบเผ็ดมากเลยนี่น้องแจ่มนางชอบอยู่แล้วแบบเนี้ย
ติดใจไงเธอ
<laughs> มีติดบ้านไว้อะเนาะมันกินเข้ากับอะไรก็ได้อะง่ายๆ
ใช่ไปค่ะ
สบายๆไปฮะอื้อหือ
อืม
กินเป็นตำซั่วแบบนี้เนาะ
อืม
กินคู่กับกากหมูแคบหมูอย่างนี้เนาะอืม
ตามไปค่ะ
ต้มยำด้วย
บอกแล้วมันกรอบมันลั่น
ใครอยากกินตามนะเดี๋ยวผมทิ้งตะกร้าไว้ให้ห่อใหญ่ๆแบบนี้สะใจอ่ะ <laughs> คือกินได้ทั้งหมู่บ้านอ่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้หูแตกแล้ว <laughs> อืม
<laughs> แก้วหูอักเสบ